สวัสดีค่ะ ข่าวด่วนที่สุดของวันนี้ สั่งปิดแล้วนะคะ 3 ปราสาท 4 ด่าน เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 16.55 น.นะคะทหารกองทัพบกของไทยชุดลาดตระเวนเหยียบทุ่นระเบิดในบริเวณ ห้วยบอนนะคะช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบล ทหาร 5 นายนะคะได้รับบาดเจ็บ หนึ่งในจำนวนนั้นนะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขา แล้วก็อีก 4 รายเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็หูอื้อเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนของระเบิดนะคะแต่ตอนนี้ทั้งหมดทั้ง 5 นายเนี่ยได้ส่งถูกนำตัวนะคะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลน้ำยืนจังหวัดอุบลแล้วนะคะซึ่งกรณีนี้นะคะทาง ทัพบกของเรานะคะได้สั่งปิด 3 ปราสาทด่วนก็คือปราสาทตาควายตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดแล้วก็อีก 4 ด่านนะคะที่เป็นเขตระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นก็คือด่านช่องจอมนะคะด่านสายตะกูนะคะอานม้าแล้วก็ช่องสงำนะคะแล้วก็ผบ.ทบ.เนี่ยสั่งด่วนเลยนะคะกองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 เตรียมเปิดศึกเขมร ตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถนะคะซึ่งในปี 2554 จะใช้แผนนี้ ในศึกเขาพระวิหารซึ่งก็ไม่มีบันทึกไว้ในบันทึกของทหารแต่อย่างใดมันเหมือนเป็นการส่งซิกระหว่าง ทางทหารนะคะซึ่งจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะซึ่งตรงนี้ ทุกคน เห็นด้วยนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามแต่เมื่อ เหตุการณ์มันบังคับนะคะเราประท้วงแล้วเรา ประท้วงชาวโลกเราประท้วงเขมรไปเรียบร้อยแล้วแต่เขาก็ยังไม่ยอมรับและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นครั้งที่ 1 แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ติดกันนะคะ เราไม่ต้องการศึกสงครามเราไม่ได้บ้าสงครามแต่ว่าเหตุการณ์มันบังคับให้เราต้องทำสงครามเราก็จำเป็นจะต้องทำนะคะซึ่งตรงนี้เรียกได้ว่า คนไทยทุกคน รู้สึก คงไม่ต่างจากดิฉันนะคะดิฉันรู้สึกแย่มากๆเลยกับเหตุการณ์นี้นะคะพร้อมที่จะประณามเขมรเต็มที่เลยนะ คือ เขาบอกว่าระเบิดเนี่ยทุ่นระเบิดเนี่ยไม่ใช่ของเขาแต่ว่าไทยเนี่ยไม่เคยใช้ระเบิดรุ่นนี้แล้วก็ มีเขมรเนี่ยที่ยังเก็บรักษาไว้ทั้งที่ทำสัญญากับ คือทำสัญญาในออตตาวาไว้แล้วนะคะแต่เขาก็ยังเก็บทุ่นระเบิดไว้เพื่อเป็นการ เขาบอกว่าเป็นการฝึกเก็บกู้แล้วก็เรียนรู้นะคะเขาจึงเก็บทุ่นนี้ไว้นะทีนี้พอ เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เขาเอาระเบิดมาฝังไว้ น่าจะเป็นช่วงที่เขากลบคูเหล็กแล้วก็ถอยออกไปนะคะแต่การถอยแล้วก็กลบคูเหล็กเนี่ยควรจะ เก็บทุ่นระเบิดของคุณเนี่ยออกไปให้หมดแต่เขาเนี่ยกลับเอามาฝังไว้ใหม่นะคะซึ่งเป็นการละเมิดสัญญาออตตาวานะคะแต่ตรงนี้ไม่มีบทลงโทษมีแต่การประณามนะคะสัญญาออตตาวาเนี่ยแต่ทีเนี้ยเราโดน2 ครั้งแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำนะคะซึ่งคงจะพูดกันไม่ได้แล้วนะคะตรงนี้ก็ห่วงพี่น้องทางเขตชายแดนนะคะก็ ถ้าหลบได้ก็หลบถ้าออกจากพื้นที่ได้ก็ออกมันจะต้องมีการสู้รบแล้วแน่นอนนะคะ อย่างที่รู้นะคะกำลังของไทย ไม่ได้ด้อยกว่าเขมรแล้วถ้ารบเนี่ย เปอร์เซ็นต์ชนะมี 90% นะคะเราไม่ต้องกลัวแต่ว่าพี่น้อง ตามเขตตะเข็บชายแดนนะคะก็ต้องออกมาก่อนเนาะ โอเคค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทหารกล้าของประเทศไทยทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง5นายที่ประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดที่ ช่อง อานม้าด้วยนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้แต่ มันเป็นไปแล้วนะคะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอประณามกัมพูชาทั้งประเทศค่ะ ต้อง คราวนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้ติดตามหรือ ใครยังไม่ได้ติดตามพี่สุก็ขอให้ติดตามไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่สุจะนำข่าวมาเสนอเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ ฝากไว้นะคะไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด